ทัศนวิสัยมันค่อนข้างเคลียร์ค่อนข้างชัด ดูแล้วไม่มีจุดไหนที่รู้สึกว่าเป็นจุดบอดนะครับ ฝากระโปรงหน้าเขามีนูนสูงขึ้น แล้วก็มีการยกขึ้นมาเนี่ยครับทำให้เวลาเรากะระยะเนี่ยมันช่วยได้ง่ายขึ้น วิ่งทางไกลๆทางยาวๆแบบนี้สบายเลย จากรถขับเคลื่อนล้อหลังมาเป็นขับเคลื่อนล้อหน้า จากเครื่องยนต์ดีเซลกลายมาเป็นเครื่องยนต์เบนซินแบบไฮบริดนี่คือการเปลี่ยนแพลตฟอร์มเปลี่ยนหัวใจในการขับขี่ เพราะฉะนั้นรถคันนี้ทิ้งคราบความเป็นอินโนวาเดิมไปจนหมดสิ้นคือถ้าคุณบอกว่านี่คือ Innova อีก1 gen หรือรถรุ่นใหม่อีก1รุ่น บอกได้เลยว่านี่แทบจะเป็นรถรุ่นใหม่อีก1รุ่นเลยนะครับ อัตราเร่งการตอบสนองต่างๆ ตั้งแต่ช่วงออกตัวดีมากๆสำหรับการนั่งทางด้านหลังครับ ในเจ้า Innova นี่รู้สึกเลยว่ากว้างขวางมาก พื้นถนนแบบกุกกักกุกกักกุกกักด้วยนะ แต่สะเทือนมานิดเดียวไม่เยอะมากครับความรู้สึกตรงนี้คือลดราคาประมาณ1.3 ล้านถึง1.4 ล้านบาททำได้แบบนี้ น่าซื้อน่าคบหา เบาะนั่งแถวที่ 3 นะครับสำหรับคนนั่ง 5 6 7 นะครับ บางช่วงบางตอนที่แบบเขย่าสั่นๆอะไรเงี้ยเราก็แทบไม่สั่นนะ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ด้านหลังผมนี่คือ Toyota Innova Zenith และวันนี้ผมมาทดลองขับอย่างเป็นทางการกับเส้นทางกรุงเทพระยองระยองกรุงเทพนะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงไปติดตามกันได้ครับ แต่ก่อนที่จะไปถึงช่วงของการทดลองขับมาทบทวนความจำกันนิดนึงสำหรับเจ้า Toyota Innova ใหม่มีอะไรใหม่อย่างไรบ้าง คือรายละเอียดต่างๆเนี่ยขอให้อนุญาตให้กลับไปดูคลิปเก่า แต่สำหรับคลิปนี้จะเป็นแบบรีวิวสั้นๆนะ Toyota Innova ใหม่เปิดตัวด้วย 2 รุ่นย่อยนะครับ คือรุ่น premium ราคา 1,479,000 บาท และรุ่น smart ราคา 1,379,000 บาท ต่างกัน 100,000 บาท ออปชันที่ต่างกันมีอยู่ด้วยกัน 6 รายการ คือ Panoramic Sunroof เบาะหนัง 2 สี เบาะหลังได้พร้อมที่รองนั่งปรับแบบไฟฟ้า กระจกส่องหลังตัดแสงอัตโนมัติ กล้องมองรอบคัน และ Paddle Shift ถัดมาแล้วเจ้า Innova ใหม่ต่างจาก Innova เดิมอย่างไรบ้าง เป็นการปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งโครงสร้างแพลตฟอร์มนี่ตัวนี้ใหม่เป็น TNGA จากเดิมที่เป็นโครงสร้างจากรถปิกอัพตระกูล Hilux Revo นั่นแหละ ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็น TNGA ใหม่หมดเลย จากเดิมขับเคลื่อนล้อหลัง ตอนนี้เป็นขับเคลื่อนล้อหน้า จากระบบช่วงล่างเดิมที่เป็นด้านหน้า Double Wishbone ตัวใหม่เป็นอิสระ MacPherson Strut ช่วงล่างด้านหลังจากเดิมที่เป็นเพลาแข็ง ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นคานแข็งนะครับหรือ Torsion Beam ดิสเบรกได้เป็นดิสเบรก4ล้อจากเดิมแค่มีล้อหลังเป็นดรัมเบรกนะครับระบบหัวใจในการขับขี่จากเครื่องยนต์ 2.8 ลิตรดีเซล เปลี่ยนมาเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรเบนซินแบบไฮบริดนะครับพิกัดกำลังสูงสุด 186 แรงม้า แรงบิดไม่ได้เคลมเอาไว้นะครับ ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติแบบ ECVT ตัวเลขอัตราสิ้นเปลืองเคลมไว้ที่ 21.3 กิโลเมตรต่อลิตร โดยน้ำมันที่ใช้จะต้องเป็นน้ำมัน E10 ขึ้นไป ออกเทน 95 นะครับ เติม E20 ไม่ได้ และก่อนที่เราจะทดลองขับนะครับ ย้ำเตือนเรื่องดีไซน์กันนิดนึง ไฟหน้าเนี่ยเป็นแบบ LED แต่เป็น Multi Reflector นะ ไม่ใช่ Projector เสียดายนิดเดียว Daytime Running Light มีนะเขาอยู่ตรงนี้ แต่ที่ติดเครื่องแล้วมันไม่ติดอ่ะ เพราะว่ามันเป็นระบบเขาเขาจะติดต่อเมื่อเข้าเกียร์ D คือเคลื่อนที่แล้วมันถึงจะติดขึ้นมานะครับตัวนี้ล้อแม็กได้ขนาด 18 นิ้วยางยี่ห้อดันลอปนะครับ ซึ่งเดี๋ยวไปดูตอนที่เราขับนะว่าผลลัพธ์ของการใช้ยางดันลอปเป็นยังไง คือบอกเลยนะดอกที่ห่างแบบเนี้ยมีผลในเรื่องของเสียงอย่างแน่นอนนะ ตัวถังตัว body ค่อนข้างใหญ่เลย คือดูตัวจริงเนี่ยใหญ่ ต้องมาดูตัวจริงนะ ดูในรูปเนี่ยคุณอาจจะเห็นรู้สึกว่ามันเล็กไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยดูแบบไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ แต่บอกเลยว่า ใหญ่ตัวจริงนะใหญ่ไปพร้อมแล้ว แต่เราไม่ได้ขับคันนี้นะ คันนี้เรามาถ่ายเฉย นี่ คันของเราอยู่นี่ คันของเราเป็นรุ่น smart นะครับ รุ่น smart ก็จะเบาะหลังเป็นเบาะแบบธรรมดานะครับ ไม่ได้เป็นเบาะแบบที่ปรับไฟฟ้าได้นะครับ อีกหนึ่งฟังก์ชันสำคัญครับ Kick Sensor นี่ ง่ายๆ แค่นี้ครับ ใช้ได้เลย ไปทดลองขับกันครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของการทดลองขับนะครับ จริง ๆ แล้วเราก็ขับมาพอสมควรแล้วล่ะนะครับ แล้ววันนี้เราก็มีแขกอีก 2 ท่านนะครับ ก็คือโคกี้พีและน้องเคนจากเกียร์อัพนะครับ
สวัสดีครับ
ที่มาเป็นสารถีให้เราได้ทดลองนั่งตอนนั่งนะ ส่วนณตอนนี้เขาก็มาเป็นผู้นั่งตอนที่เราขับอยู่นะครับ เท่ากับรถคันนี้มีผู้โดยสารทั้งหมด 3 คนนะครับ เวลาที่เราใช้งานจริงอ่ะมันก็จะแตกต่างกันไป ถ้าเราขับคนเดียวความรู้สึกจะเป็นอีกแบบหนึ่งเราขับแบบมีผู้โดยสารก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ มาเริ่มกันก่อนเลยความรู้สึกแรกคือ บอกเลยว่าทัศนวิสัยดีมากกระจกค่อนข้างตั้ง แล้วองศาต่างๆของทัศนวิสัย มันค่อนข้างเคลียร์ค่อนข้างชัด ดูแล้วไม่มีจุดไหนที่รู้สึกว่าเป็นจุดบอดนะครับ กระจกมองข้างก็ใหญ่ อาจจะใหญ่ไม่เท่ารถกระบะ แต่ถือว่าใหญ่กว่าพวกรถยนต์นั่งทั่ว ๆ ไปนะครับเนี่ยเท่าที่มองอย่างนี้แล้วความที่ด้านหน้าเนี่ยตัวฝากระโปรงหน้าเขามีนูนสูงขึ้น แล้วก็มีการยกขึ้นมาเนี่ยครับทำให้เวลาเรากะระยะเนี่ยมันช่วยได้ง่ายขึ้นนะยิ่งถ้าวิ่งทางไกลๆทางยาวๆแบบนี้นี่นะตอนนี้เราวิ่งมาระยองนะครับวิ่งมาไกลๆยาวๆแบบนี้สบายเลย แล้วถ้ามองในมุมของการใช้งานในเมือง ก่อนหน้านี้มันมีการขับในเมืองมาค่อนข้างคล่องตัวอยู่พอสมควรนะ แต่ถ้ามีโอกาสได้ขับในเมืองเดี๋ยวผมจะรีวิวตอนที่ขับในเมืองแบบเน้นๆอีกครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้เราเน้นเรื่องของการขับทางยาวๆนะครับ อัตราเร่งช่วงออกตัวดีมาก เพราะว่าด้วยโครงสร้างที่เปลี่ยนไปทั้งหมดเลย และความที่เขาเป็นรถ hybrid แน่นอนครับว่าแล้วออกตัวเนี่ยจะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้า คือเล่าอย่างนี้ก่อนว่าตัวโครงสร้างหลังจากที่ปรับจากรถขับเคลื่อนล้อหลังมาเป็นขับเคลื่อนล้อหน้า จากเครื่องยนต์ดีเซลกลายมาเป็นเครื่องยนต์เบนซินแบบ hybrid นี่คือการเปลี่ยนแพลตฟอร์ม เปลี่ยนหัวใจในการขับขี่ เพราะฉะนั้นรถคันนี้ เปรียบเหมือนรถอีกหนึ่งรุ่นเลย ทิ้งคราบความเป็น Innova เดิมไปจนหมดสิ้น คือถ้าคุณบอกว่านี่คือ Innova อีก1 gen หรือรถรุ่นใหม่อีก1รุ่น บอกได้เลยว่านี่แทบจะเป็นรถรุ่นใหม่อีก1รุ่นเลยนะครับ อัตราเร่งการตอบสนองต่างๆ ตั้งแต่ช่วงออกตัวดีมากๆ หัวใจในการขับขี่อย่างที่เรียนไว้ตอนต้นก็คือเครื่องยนต์เป็น hybrid 2.0 ลิตร พิกัดกำลังสูงสุดคือ 186 แรงม้า ส่วนแรงบิดสูงสุดเขาไม่มีการเคลมเอาไว้นะครับ เขาจะเคลมแค่แรงบิดสูงสุดของตัวเครื่องยนต์คือ 188 นิวตันเมตร กับแรงบิดสูงสุดของตัวมอเตอร์ไฟฟ้าคือ 206 นิวตันเมตร แต่เขาไม่ได้เอา combine ไม่ได้เอามารวมกันแล้วเคลมแรงบิดสูงสุดนะ ไม่มีตรงนั้นนะครับ ระบบ hybrid ของเจ้า Innova เนี่ยเป็น THS 5 หรือ Generation ที่ 5 แล้วของระบบ hybrid ซึ่งหยิบยกมาจากตัว UX 250H UX ก็คือเจ้า Lexus ง่ายๆเลยจากรถราคาระดับ 2-3 ล้านอ่ะ หยิบเอาเครื่องมาใส่อยู่ใน Innova แล้วขายแค่1,379,000 บาทนะครับ ก็ แค่ฟังแค่หัวใจนี่ก็ไม่ธรรมดาแล้ว เล่ากันต่อครับ ระบบ Hybrid Generation 5 ของ Toyota นี่แตกต่างจาก Gen 4 ยังไง ง่ายๆ คือเขาใช้มอเตอร์ในการขับเคลื่อนมากขึ้น จากเดิมเนี่ย Gen 4 เนี่ย เครื่องยนต์จะรับหน้าที่ประมาณ 60% มอเตอร์ 40 แต่คราวนี้มอเตอร์รับหน้าที่ในการขับเคลื่อน 55% ตัวเครื่องยนต์มีแค่ 45% ก็เรียกว่ามันก็จะประหยัดขึ้น มันจะตอบสนองไวขึ้น แล้วก็จะให้ความรู้สึกที่เป็นเหมือนกับรถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งพอมอเตอร์ใช้งานมากขึ้น อัตราสิ้นเปลืองก็จะดีขึ้น อัตราเร่งก็จะดีขึ้นนะครับนี่อัตราสิ้นเปลืองเท่าไหร่ เดี๋ยวผมไปสรุปให้ฟังตอนท้าย แต่ตอนนี้ที่ขับอยู่เนี่ยที่เราวิ่งไกลๆมาจากกรุงเทพมาจนถึงประมาณระยองเนี่ยใกล้ๆระยองแล้วเนี่ยตอนนี้ 15.5 ขับมาโหดมาก ทั้งโคกี้พีและเคนเกอัพเนี่ยนะกดมาแบบ106 107 108 มีให้เห็น แต่ความเร็วส่วนใหญ่จะใช้อยู่ประมาณ100บวกๆนะครับ ส่วนผมเนี่ยก็ขับไปเรื่อยๆ อยู่ประมาณ 140 บ้าง 120 บ้าง ก็ไม่ดีเขาเท่าไหร่นะ จะว่าไปแล้วนะ นี่ การทรงตัวบอกเลยว่าดีขึ้นจากเดิมมากทิ้งคราบของ Innova เดิมไปเลย คุณลืมไปได้เลย มันไม่ใช่ Innova เดิมเลย รถเนียนขึ้นมากๆ การทรงตัวดีขึ้น การเข้าโค้งต่างๆ เกาะถนนมากขึ้น รถนิ่ง แล้วก็มีความนุ่มเนี่ยนี่นะ ตอนนี้ผมก็ขับอยู่ประมาณ100บวกๆนะ รถค่อนข้างนิ่งแล้วขึ้นพละกำลังเนี่ยเหลือเฟือไหลขึ้นมาแบบสบายๆนี่นะ ผมไหลในโค้งแบบ140อ่ะ นี่ลองให้ดูนะ นี่โค้งนะ140นะ ไหลได้แบบสบายๆนะครับ นี่ เรียกว่าพละกำลังเนี่ย เหลือเฟือมากกว่าเดิม สิ่งหนึ่งที่อยากให้คุณตระหนักเอาไว้คือการเก็บเสียงของเจ้า Innova เนี่ย ยังเป็นจุดที่เรารู้สึกว่าอยากได้ให้มันดีกว่านี้ หลายๆ ส่วนที่ทำออกมาเนี่ยดีทั้งช่วงล่าง อย่างที่บอกไปทั้งการเร่งการตอบสนองต่างสมรรถนะโดยรวมดีขึ้นมาหมดเหลือแค่การเก็บเสียงเนี่ยครับทั้งจากตัวของเครื่องยนต์เองที่พอถ้ากดนะดูนะ กดปุ๊บเนี่ยเสียงแบบ กระหึ่มมาเลยอะถ้าคนชอบความกระหึ่มก็คงชอบ แต่ถ้าคนที่ไม่ชอบรู้สึกว่ามันเป็นรถนั่งแบบครอบครัวอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้สึกว่ามันดังเกินไปหรือเปล่า รวมถึงเสียงจากพื้นถนนถ้าวิ่งด้วยความเร็วคือไม่ต้องสูงมากครับแค่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นมาเนี่ยเราจะได้ยินเสียงยางบนถนนจากพื้นถนนเนี่ย ค่อนข้างแบบรู้สึกว่าชัดขึ้นมานิดนึงนะครับรู้สึกว่า แหมรถราคาล้านกว่าบาทขนาดนี้1.3 ล้าน 1.4 ล้านนะสำหรับตัวคันที่เราขับเนี่ยคือ1,379,000แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นท็อปก็จะ1,479,000มันควรจะเก็บเสียงและป้องกันเสียงจากพื้นถนนได้ดีกว่านี้ รวมถึงเสียง จากด้านบนจากรถคันอื่นเข้ามาหรือเสียงลมปะทะเนี่ยครับเสียงลมปะทะเนี่ยจะน้อยแต่ว่าเสียงรถคันอื่นๆที่แทรกเข้ามาถ้าเราขับข้างๆรถบรรทุกอย่างนี้ครับ เสียงชัดเลยนะ เสียงมาเต็มส่วนเสียงลมเนี่ยมันจะมาแถวแถวขอบประตูแถวแถวขอบกระจกตรงประตูตรงนี้นะครับจากกระจกบานหน้าเนี่ยจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะโอ้ก็ถือว่าคือด้วยรูปทรงทางด้านหน้าที่ออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเสียงลมปะทะค่อนข้างน้อยถ้าวิ่งไม่เกิน120เนี่ยเสียงเราจะแทบไม่ได้ยินเลยแต่ถ้าเกิน120ปุ๊บเนี่ยเสียงจะมานะครับก็ถือว่าปกติในจุดที่ยอมรับได้มีแค่ตัวของเสียงที่มาจากพื้นถนนเนี่ยที่เรารู้สึกว่า น่าจะทำได้ดีกว่านี้นะครับพวงมาลัยบอกเลยเป็นความรู้สึกที่คนละแบบกับตัวของ Innova เดิมเลย Innova เดิมเนี่ยจะค่อนข้างหนืดหน่อยสำหรับความเร็วต่ำๆนะครับแต่ตัวใหม่เนี่ยจะหนืดที่ความเร็วสูงและจะเบาที่ความเร็วต่ำอันนี้ดีงามนะครับบอกเลยว่าชอบมากหลังจากที่เขาปรับมาเป็นแบบนี้ก็เรียกว่าทิ้งคราบเดิมของ Innova ไปเลยโดยสรุปรวมแล้ว ง่ายๆสั้นๆง่ายๆว่า Innova ใหม่เนี่ย พอปรับโครงสร้างทั้งแพลตฟอร์มทั้งหัวใจทำให้มีความรู้สึกว่าเป็นรถยนต์นั่งมากขึ้น มีความสะดวกมีความสบาย นุ่มบอกเลยว่าเหมาะกับการเดินทางไกลเดินทางยาวๆถ้าคุณจะต้องเดินทางด้วยคนโดยสารประมาณ 5-6 คนบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์ตรงนั้นแบบตรงใจมากๆนะครับและถ้ามองถึงคู่แข่งในคลาสนี้ถ้ามองถึงรถ 6 ที่นั่งที่มีเบาะแบบ captain seat อย่างนี้ 6 หรือ 7 ที่นั่งที่มีเบาะ captain seat อย่างนี้หนึ่งในตัวเลือกที่นึกถึงก็คือ Mazda CX-8 ใกล้เคียงกันมากนะครับในเชิงของ ความรู้สึกในการนั่งหลังเนี่ยผมว่าใกล้ในเชิงของการขับเนี่ยผมยังชอบ Mazda มากกว่านะครับแต่ไม่หนีกันเลยเอาเป็นว่าอยู่ในระดับที่เปรียบเทียบกันได้แต่ Mazda เนี่ยจะหนึบกว่าแล้วก็จะแน่นๆกว่านิดหน่อยนะครับเมื่อเทียบกันแล้วนะครับละแต่ Mazda เนี่ยก็ราคาจะกระโดดขึ้นไปพอสมควรเลยนะครับแล้วอย่างวันนี้ครับที่ขับมาเนี่ยมีฝนตกประปรายนะครับก็รู้สึกเลยว่ารถมันเกาะถนนดีไม่ได้มีความรู้สึกว่าหวั่นใจหรือว่าไม่มั่นใจนะไม่ว่าจะเป็นย่านความเร็วใดนะครับนี่ถือว่าทำได้ดีเลยสำหรับตัวช่วงล่างส่วนฟังก์ชันการใช้งานตรงหน้าจอตรงกลางนี่ก็ถือว่า ใช้ง่ายแต่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับสิ่งสำคัญ คือการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้เนี่ยนี่ทำให้ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างคือเคลียร์ชัดนะครับตัวหน้าจอตำแหน่งอยู่สูงแต่ไม่บดบังทัศนวิสัยนะครับนี่ แอร์เป็นแอร์ออโต้ ปรับได้แอร์เนี่ยไม่ได้แยกส่วนนะด้านหลังก็จะอิงจากตัวแอร์ทางด้านหน้าด้วยแต่เราสามารถสั่งเปิดสั่งปิดตัวแอร์ด้านหลังได้จะต้องเรียกว่าเป็นพัดลมดีกว่านะครับเพราะว่าเขาไม่ได้มีคอยแยกนะครับเกียร์ อยู่ในตำแหน่งที่ใช้งานง่ายคล้ายๆกับเอาผ่านน้ำหนักเบรก ดีงามมากเพราะว่าจากเดิมเนี่ยด้านหลังเนี่ยเป็นดรัมเบรกตามมาตรฐานตามสไตล์ของรถปิกอัพแต่พอมาเป็นตัวใหม่ปุ๊บเป็นดิสเบรกแล้วเท่ากับได้ดิสเบรก4ล้อโอ้โหคือกดเบรกไปแล้วมั่นใจนะครับนี่ไม่ต้องกังวลเลยและอีกสิ่งหนึ่งที่เขาบอกมาคือทุกครั้งที่เราเบรกเนี่ยครับความที่เขาเป็นรถไฮบริดเราก็จะสามารถชาร์จไฟกลับเข้าไปในระบบด้วยและพอเป็น Gen 5 ของระบบไฮบริดเนี่ย การชาร์จไฟดีขึ้นกว่าเดิม 4% อ่ะก็เรียกว่ามันจะส่งผลในแง่ของความประหยัดนั่นเองนะครับรวมๆแล้วถามว่าคุ้มค่าน่าซื้อน่าคบหาไหมบอกเลยว่าอย่างคันที่ผมขับอยู่เนี่ยตัว smart เนี่ยถือว่าเพียงพอและคุ้มเลย 1,379,000 ได้ความรู้สึกแบบนี้คือน้องๆคัมรี่นะอาจจะไม่เท่ามุมของความนิ่มความสบายเนี่ยยังไม่เท่าคัมรี่ก็เพราะด้วยโครงสร้างของตัวถังที่การเป็นรถทรงสูงแบบนี้ แต่ถือว่าใกล้เคียงเลยนะครับถ้าเปรียบเทียบกับ Toyota Cross บอกเลยว่าจ่ายเพิ่มอีกนิดเดียวสบายกว่าเยอะนะครับถ้าเปรียบเทียบมุมนะถ้าคุณมีความจำเป็นที่จะต้องมีบุคคลที่ 3 4 5 6 7 อะไรแบบนี้ในการนั่งด้วยนะครับก็แนะนำเลยว่าตัวนี้เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ควรหยิบมาพิจารณาอย่างมากๆครับตัวเลขอัตราสิ้นเปลืองนะครับจากการที่เราขับมาทั้งสิ้น เกือบ200 กิโลเมตรนะครับจากกรุงเทพมาจนถึงระยองเนี่ยตอนนี้ค่าเฉลี่ยทั้งหมดขึ้นมาที่ 15.4 กิโลเมตรต่อลิตรบางช่วงบางตอนเนี่ยไปถึง 17 เลยนะแต่ด้วยความที่เรากดมาค่อนข้างหนักอย่างที่เห็นกันไปเมื่อตะกี้นี้นะครับ ก็ตัวเลขอยู่นี้ 15 กิโลเมตรต่อลิตรถือว่าโอ้โหว้าวประทับใจ บอกเลยว่าดีงามมากนะครับสำหรับการนั่งทางด้านหลังครับ ในเจ้า Innova นี่รู้สึกเลยว่ากว้างขวางมากกระจกบานใหญ่ทำให้ทัศนวิสัยในการมองเนี่ยรู้สึกว่าสบายไม่รู้สึกอึดอัดนะครับแล้วก็ความที่เพดานเขาสูงอย่างเงี้ยเหลือแบบโอ้ยสบายจริงๆ ชอบตรงที่มีไฟ Ambient Light ถ้าเป็นตอนกลางคืนคุณจะเห็น ไฟ Ambient Light เนี่ยสามารถปรับ dim ได้นะแต่ว่ามันอาจจะดูแปลกๆนิดนึงถ้าคนไม่ชอบก็อาจจะไม่ชอบเลยแต่ถ้าคนชอบอย่างผมเนี่ยผมบอกเลยว่าผมชอบกลางคืนมันจะมีอะไรที่แบบเหมือนเป็นลูกเล่นนิดนึงนะครับ แอร์ เย็นสบายมากแถว2เนี่ยจากแถวหน้าเนี่ยก็ไหลมาถึงนะโดยที่เราไม่จำเป็นต้องเปิดตัวแอร์ที่อยู่ทางตรงนี้เลยนะครับไม่ต้องเปิดตัวข้างนี้แค่ข้างหน้าก็มาถึงแถว2นี่แล้วความรู้สึกในการนั่งนุ่มสบายแบบ แตกต่างจากตัว Innova เดิมเลยรู้สึกสบายขึ้นมาชัดเจนการดูดซับแรงสั่นสะเทือนทำได้ดีรถทรงตัวความเร็วสูงๆวิ่งไปเนี่ย ลอยลำแล้วเนี่ย นิ่ม หลับได้สบายๆสิ่งที่รู้สึกตะขิดตะขวงใจนิดนึงก็คือเสียงครับเสียงทั้งจากเสียงของตัวเครื่องยนต์เองเสียงของลมที่มาปะทะเสียง surround sound ทั้งหลายแหละจากรถคันอื่นที่เข้ามาทางด้านบนเนี่ยอันนี้เราจะได้ยินค่อนข้างชัดรวมไปถึงเสียงจากพื้นถนนเนี่ยครับความเร็วไม่ได้สูงมากนะสักประมาณ 70-80 อะไรประมาณนี้เราก็ได้ยินชัดอันนี้ค่อนข้างแปลกใจในเรื่องของการป้องกันเสียงว่าจริงๆน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะครับอันนี้ในมุมของผมคือเราอาจจะคาดหวังสูงไปสักหน่อยด้วยความที่เขาเป็นรถไฮบริดหลายๆคันที่เคยนั่งมาเนี่ยเสียงมันจะค่อนข้างเงียบแต่ว่าพอมาเป็นใน Innova เนี่ยจังหวะเร่งเครื่องเองหรือจังหวะที่ cruising ด้วยความเร็วเกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยครับเสียงมันมาเยอะกว่าที่เราคาดเอาไว้นะครับก็อันนี้บอกเล่าสู่กันฟังแล้วกันว่ามันเป็นอยู่ประมาณนี้แต่ว่าถ้าความนุ่มนวลเนี่ยได้เลยความสบายนี่ใช่เลยเนี่ยตัวเบาะเองก็หนานุ่มนั่งสบายปรับได้นะอย่างคันนี้เป็นรุ่น smart เนี่ยนะครับตัวเบาะเองก็อาจจะไม่ได้ปรับสบายเท่าตัวของ premium ที่เป็นเบาะแบบไฟฟ้าแต่ถือว่าสบายอยู่ครับผิวสัมผัสเนี่ยเนียนดีเป็นหนังสังเคราะห์ก็จริงแต่เราจับแล้วรู้สึกได้เลยว่า งานเขาเนียนวัสดุอุปกรณ์ต่างๆอะไรที่ใส่เข้ามาให้เนี่ยบอกเลยว่าทำได้ดียกเว้นส่วนที่เป็นพลาสติกที่แบบ นะ ก็พลาสติกจ๋าๆไปนิดนึงแต่ถ้าส่วนที่เป็น soft touch อะไรเนี่ยก็พอไหวอยู่นะครับตัวหนังอะไรก็โอเคอยู่นะครับ นี่เวลาเข้าโค้งเห็นไหมเนี่ยนะเนี่ยเดี๋ยวจะให้คุณดูเวลาเข้าโค้งแล้วคุณดูแรงเหวี่ยงนะครับ ถือว่าเป็นรถที่ทรงตัวดีเลยนะครับทุกคนนั่งอยู่ทางด้านหลังเนี่ย จะรับรู้แรงเหวี่ยงได้แต่ไม่ได้มากเท่าตัวเก่านะ นี่ ตอนนี้ความเร็วในการเข้าโค้งอยู่ที่ประมาณ 80 นะครับนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นการเขย่านี่พื้นถนนแบบกุกกักกุกกักกุกกักด้วยนะ แต่สะเทือนมานิดเดียวไม่เยอะมากครับ อยู่ในจุดที่ผม happy มีความสุขครับ นี่เห็นไหมนี่ลงคอสะพานไปมีแต่มันไม่ได้กระเด้งกระดอนแบบโอ้นั่งแล้วไม่ไหวอะไรไม่ใช่ความรู้สึกแบบนั้นเลยความรู้สึกตรงนี้คือลดราคาประมาณ1.3 ล้านถึง1.4 ล้านบาททำได้แบบนี้ น่าซื้อน่าคบหาบอกเลยนะถ้าซื้อมาเพื่อนั่งทางด้านหลังของแถว2เนี่ย โหตอบโจทย์ตอบโจทย์เบาะนั่งแถวที่3นะครับสำหรับคนนั่ง5 6 7นะครับ นี่ผมไม่ได้ปรับเบาะแถว2นะแถว2นี่คือตำแหน่งเดิมที่ผมนั่งอยู่เมื่อกี้นะครับคือนั่งแถว2แบบสบายๆเลยดูผมสูง173เซนติเมตรครับ พอดีเป๊ะ เข่าชนแต่ไม่อึดอัดนะคือถ้าเปรียบเทียบกับรถสไตล์ PPV ผมนั่งไม่ได้บอกเลย PPV นี่ผมนั่งแล้วอึดอัดเลยนั่งไม่ได้แต่มาเป็นเจ้า Innova ตัวใหม่พอดีเลย นี่เห็นไหมระยะข้างบนก็เหลือ ระยะเข่าเนี่ยคือชนพอดี นี่นะ นั่งถือว่าถ้านั่งไกลๆยาวๆสบายครับแต่จะมีติดขัดอยู่เนี่ย ไอเนี่ย safety belt เนี่ย คอยโดนหัวอยู่หน่อยนึงนะครับแต่ถ้าจะให้สบายจริงๆนี่เดี๋ยวผมนอนเอียงๆอย่างนี้อ่ะถ้าอย่างนี้นี่นะพอดีเป๊ะเลยเห็นไหม ตัวหมอนเองก็ลองได้พอดีนะครับ แอร์แถว3ไหลมามีแอร์เป่ามาได้ไม่ต้องกลัวร้อนสบายๆมีที่วางแก้วให้ด้วยมีที่ นี่นะช่องเสียบ power outlet และช่องตรงนี้คือช่องเหมือนดูดช่องสำหรับดูดอากาศคือเป็นช่องที่ดูดอากาศ เอามาหมุนวนผ่านช่องแอร์นี่เลยครับไม่ได้เอาไว้ระบายตัวของความร้อนของแบตแต่อย่างใดนะเพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยเขาย้ายไปอยู่ทางเบาะทางด้านหน้าแล้วเพื่อให้ได้พื้นที่ใช้สอยทางด้านหลังแบบกว้างขวางแบบนี้นะครับส่วนความร้อนจากตัวแบตเตอรี่ไม่มาทางด้านหลังและเพราะว่าจะไปอยู่ทางด้านหน้าแทนนะครับ นี่ เห็นไหมโอเคนะ ถือว่าดีเลย สิ่งเดียวที่รู้สึกว่าไม่ชอบนะครับก็คือตัวของ เสียงยางบนถนนเนี่ย ชัดกว่าตัวเบาะนั่งแถว2อีกนะครับเพราะว่าเหมือนเราอยู่บนนั่งอยู่บนซุ้มล้อเนี่ยครับ เนี่ยอันนี้เสียงชัดกว่าเดิมแบบชัดเจนมากสำหรับการนั่งแถว3แรงสั่นสะเทือน มีมากกว่าเบาะนั่งตอน2อันนี้ก็ต้องยอมรับกันอันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับสำหรับตัว แรงสั่นสะเทือนที่มันจะกระเด้งกระดอนอะไรเงี้ยครับเราจะรับรู้ได้มากกว่าแต่ถามว่าสบายไหมนั่งได้ไหมนี่นั่งได้สบายกว่า PPV อันนี้ชัดเจนนะครับถ้าคุณซื้อแล้วจำเป็นจะต้องมีคนมานั่งในตำแหน่งแถวที่3แบบนี้ ถ้าเปรียบเทียบกันระหว่าง PPV กับ Innova ผมเชียร์ Innova เลย เขานั่งได้สบายกว่า นี่ ดูนี่นะ นั่งให้ดูแล้วนะ พื้นที่นี่เหลือๆแบบนี้นะ เห็นไหม นี่ ก็มีแค่เรื่องของเสียง จากยางบนถนนนะครับ เท่านั้นแหละ นอกนั้นก็ไม่น่ามีอะไรเท่าไหร่นะครับ การสั่นไหวสั่นโคลงก็ ยอมรับได้นะ กับรถราคาขนาดนี้นะ แล้ว เนี่ยดูนะ นี่ผมวิ่งอยู่ในเส้นมอเตอร์เวย์นะครับ เนี่ย บางช่วงบางตอนที่แบบเขย่าสั่นๆอะไรเงี้ย ก็ เราก็แทบไม่สั่นนะ ที่ถนนแบบเป็นแบบพื้นเป็นคลื่นอะไรเงี้ยนี่นะนี่ความเร็วอยู่ประมาณ100กว่านะครับ จังหวะมีเร่งแซงเร่งอะไรเงี้ย ก็ไม่เวียนหัวนะครับนี่ หลับได้ไหม ได้ ถ้าคุณทนเสียง ยางบนถนนได้ก็ไม่มีปัญหาเลยนะครับ และเป็นอันเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ กับการทดลองขับเจ้า Toyota Innova Zenix สรุปกันแบบสั้นๆ ง่ายๆ เหมาะกับการเป็นรถของครอบครัว คนที่มีครอบครัวตั้งแต่ 5 6 7 คนเป็นต้นไป เรียกว่าเหมาะสมที่สุดแล้วสำหรับตัวเลือกนี้ Toyota Innova Zenix เปรียบเทียบให้เห็นภาพเข้าใจง่ายๆ สไตล์ผมนี่คือ Alphard Safe Cross คุณได้ฟังก์ชันบางอย่างลักษณะคล้ายคลึงกับ Alphard แต่ไม่ได้ต้องไปจ่ายถึง 3 ล้าน จ่ายเพียงแค่1.3 ล้าน ถ้าคำแนะนำผมระหว่างตัวท็อปกับตัวรองท็อป เปรียบเทียบความต่าง 100,000 บาท ออปชันที่ได้ของคุณก็คือหลังคา panoramic sunroof Paddle Shift กล้องมองรอบคัน เบาะไฟฟ้าเบาะสี two-tone คือรวมแล้วถามว่า 100,000 บาทคุณได้ใช้หรือเปล่า ถ้าชอบซื้อ แต่ถ้ารู้สึกว่าไม่ได้จำเป็นต้องใช้เก็บ 100,000 บาทไว้ แล้วเอามาเปลี่ยนเบาะหลังได้เบาะนั่งแบบ VIP ยังเหลือเงินอีกนะครับถ้าอันนี้ที่เป็นคำแนะนำผม ผมก็จะเชียร์ให้ซื้อรุ่น smart นะครับเพราะดูแล้วสมเหตุสมผลการขับขี่อะไรต่างๆ ไม่ได้แตกต่างกันอย่างมีนัยยะสำคัญเลย ต่างกันแค่ออปชันเท่านั้น เพราะฉะนั้นบอกเลยว่านี่คือหนึ่งในตัวเลือกที่ผมเชียร์ว่าเป็นอันดับหนึ่งของคลาสรถแบบ MPV 7 ที่นั่ง รวมไปถึงถ้าซื้อไว้เพื่อเป็นรถประจำตำแหน่งหรือรถของผู้บริหารที่เหมาะกับการนั่งทางด้านหลัง อันนี้เหมาะเหมือนกันนะครับ หรือรถประจำโรงแรมเอาไว้ต้อนรับแขกขนกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆ นี่ก็ใช่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ได้ทั้งความประหยัดนะครับ ได้ทั้งพื้นที่ใช้สอย โอ้โห อันนี้เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ผมบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ อย่างไรเสียสุดท้ายต้องมาทดลองขับมาลองนั่ง มาดูคันจริงให้เห็นว่าจริง ๆ แล้วมันเป็นอย่างที่ผมพูดหรือเปล่า มันถูกต้องตรงใจหรือเปล่า ตรงจริตของคุณแค่ไหนอย่างไรนะครับ ก่อนการเลือกซื้อรถยนต์แต่ละคันสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลากันไปแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe มีคำถามอะไรทิ้งเอาไว้เลย มีความเห็นอย่างไรบอกกันมานะครับสำหรับวันนี้ลากันไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ และอีกหนึ่งฟังก์ชันสำคัญที่หลายคนอาจจะลืมไปหรือมองไม่เห็น นี่ครับ ที่วางแก้วเขาซ่อนอยู่ตรงช่องแอร์นี้นะอู้ดีออกแบบดีมาก ดีจนบางทีเราเนียนจนเราไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ให้รู้ไว้ว่ามีนะจ๊ะ